จะเป็นเซตของมับหนอนนะครับผม combo กับปากครับ แล้วก็ Almighty ไอหมื่นแปดติดเสือ โอ้โห ติดเท้าไอยังติดแล้วนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG ESport Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมา test compare กันอีกแล้วนะครับผม นั่นก็คือนี่เลยครับผม เซตใหม่ของเราใช้ไรยิ่งกว่าเดิมนะครับ ก็จะมีทั้งตัวม็อบสครับนะครับผม combo กับแว่นดำนะครับนี่เลย แล้วก็ปีกดำฟอเรนนะครับผม สอง สาม รวมทั้งหมดเป็น เก้า นะครับผม แล้วก็ใส่การ์ดเพทรัลแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างตัวปีกดำกับมับหนอนเพทรัลนะครับผม Special Deck combo กับปากหนอนนะครับว่าอันไหนจะแรงกว่ากันนะครับผมถ้ากรณีถ้าเราใส่มับหนอนกับปากหนอนเนี่ยมันจะ combo กันนะครับผมว่ากรณีถ้าเราใส่เซตเนี้ยยิงเปรียบเทียบกับเซตเดิมที่เรามีอยู่ แล้วก็เซตใหม่ที่เราจะใช้ในอนาคตนะครับผมก็คือปากม็อบนะครับผมแว่นดำแล้วก็ปีกดำนะครับผมมาลองดูกันนะครับว่า damage จะได้มากได้น้อยแค่ไหนกันนะครับผมอันดับแรกก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเซตที่เรามีปัจจุบันก่อนนะครับนั่นก็คือเซตนี้เลยมับหนอนเพโทรนะครับผมเซตแรกที่เราใช้ณปัจจุบันนะครับผม combo กับปลาปลาทองนะครับแล้วก็ใส่แว่นโลโบเหมือนที่เราเคยยิงกันณปัจจุบันนะครับผมแล้วก็เซตที่สองจะเป็นเซตของมับหนอนนะครับผม combo กับปากหนอนครับนี่เลยก็จะถ้ายิ่งเรามีแบบ dex หรือว่า luck ที่หารลงตัวนะครับตัวกรณีอย่างเงี้ยคือปากหนอนเนี่ยมันจะหาร ยี่สิบ ลงตัวนะครับมันถึงจะได้ค่า stat ที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่แตกต่างจากตัวที่เป็นปีกดำนะครับปีกดำก็เช่นเดียวกันนะครับผมถ้ากรณีถ้าเราใส่ปีกดำกับม็อบสครับเนี่ยมันก็จะ combo กันอีกชุดหนึ่งนะครับคิดว่าปีกดำน่าจะแรงกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าดูจากราคาตลาดณปัจจุบันแล้ว ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเรามาลองเซตแรกก่อนละกันนะครับนี่เลยก็เป็นมับหนอนนะครับผม combo กับปากปลาทองนะครับส่วน Shadow ของเราก็คือไม่มีอะไรนะครับผมก็คือจะเป็นเซตคอร์สฟ้าที่เขาแจกมาให้ในช่วงกิจกรรมเทควันโดนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมเทควันโดก็รีบไปทำด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้คอร์สฟ้าตัวนี้มาฟรีๆเลยโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบนะครับผมผมจะ combo แบบว่ายิงธรรมดานะครับแล้วก็จำกันไปนะครับผมจะคิดที่ติด Hawkeye นะครับผมแล้วก็ติดเสือแล้วเรามาดูกันนะครับว่า damage ที่เราได้ damage per hit นะครับที่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเรา buff อะไรให้เรียบร้อยก่อนเลยแล้วกันนะครับ มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของเราก็ยาเร่งนะครับผมกิน Enlist Improve Falcon Eye นะครับผม แล้วก็ crit rate เราไม่ถึงใช่ไหมเราก็กินตัว Arun Fail กับตัว Abasi นะครับแล้วก็ Almighty Red Booster แล้วก็ Supreme แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมแค่นี้ก็สองแถวแล้วนะครับโอเค crit rate ของเราก็เกินหนึ่งร้อยแล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูเลยแล้วกันว่า damage ที่เราจะได้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่าอันนี้เซตแรกที่เราใช้ยิงปัจจุบันนะครับผม ปั๊บปั๊บ หนึ่งหมื่นสองยังไม่ติดเสือครับเอาติดเสือแล้วหนึ่งห้าสองสี่ศูนย์นะครับผม ธรรมดานะครับผมเซตที่ใช้ปัจจุบันโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองปากหนอนดูนะครับผมเซตที่สองที่เราว่าเป็นเซตกลางๆนะครับ buff อะไรให้เรียบร้อยเช็ค buff เช็คอะไรให้พร้อมด้วยนะครับผมว่าเรา buff ครบหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยิงเลย ธรรมดานะครับผมออกละหนึ่งหมื่นติดฮอกอายหมื่นสี่นะครับผมเสือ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 ติดแล้วนะครับผม หนึ่งเจ็ดสี่หกเจ็ดนะครับผมโอ้โหปากหนอน combo กับมัฟหนอนนะครับเอแล้วก็มาเซตสุดท้ายนะครับผมมันก็คือเซตปีกดำม็อบสครับแล้วก็แว่นนะครับผมเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมอันนี้คือกรณียิงธรรมดานะครับไม่ใช่ใช้ no limit นะฮะเอ buff พร้อมแล้วก็ลุยเลยครับ โอ้ยิงธรรมดาดอกละหมื่นสาม ฮอกอายหมื่นแปดติดเสือโอ้โห สองหมื่นสองสองสองสามศูนย์นะครับผมว้าว โอ้โหปีกบวกม็อบนะครับผมสองสองสองสามศูนย์ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่า damage แตกต่างกันเยอะมากนะครับขนาดไม่ได้ใช้ no limit นะครับผมแล้วก็เป็นเซตคอร์สฟ้าเจาะเจ็ดสิบธรรมดาธรรมดานะครับ โอ้โหถือว่าได้ damage ที่ค่อนข้างแรงเหมาะสมกับราคาที่เราจะเสียด้วยนะครับผมเซตที่แบบยิงบอสทีนี่คือแบบบอสสะดุ้งนะครับอะไรที่แบบว่าแรงจริงๆนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาลอง no limit ดูก่อนละกันนะครับว่าเซตแรกเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่อ่าเซตเดิมๆนะครับผมเซต no limit ไอ้ตรงนี้จะเร่งความเร็วหน่อยนะครับเพราะว่ามัน no limit มันมีระยะเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับผมอ่าเราใส่เจาะร้อยให้ด้วยละกันนะครับผมเพื่อเพิ่ม damage รุนแรงยิ่งขึ้นนะครับ โอเค พร้อมแล้วก็กดเตรียมตัว no limit นะครับผมยิง สามหกนะครับผมธรรมดา ตีห้านะครับผมติดฮอกอายไหมขอฮอกอายขอฮอกอายฮอกอายโอ้โห ตีเจ็ดแปดแปดห้านะครับผมรีบเลยรีบเลยใส่ปักนอน ติดเสือโอ้หกสามสามสามหนึ่งนะครับผมเซตที่สองต่อไปเซตสุดท้ายนะครับผม ติดเท่าไอยังติดแล้วนะครับผมโอ้โหเท่าไหร่ครับเนี่ยเจ็ดหกเก้าสี่หนึ่งนะครับผมว้าวเป็นอะไรที่แบบว่าแรงโคตรๆนะครับโอ้โห แต่ละขนาดแบบว่า buff ธรรมดาธรรมดานะครับผมขนาดแบบไม่ได้กดอะไรเยอะแยะมากมายยังได้ damage ขนาดนี้นะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะโอเคนะครับผมระดับหนึ่งในไอเทมที่เป็นเซตนี้ในอนาคตนะครับที่ทางของผมจะเป็นคนจัดหาและจัดทำมานะครับผมเพื่อนเตรียมรอรับชมในอนาคตได้เลยนะครับผมค่ากรณีถ้ามี patch แลบห้าเข้ามานี่รับรองยิงไส้แตกกันแน่นอนเลยทีเดียวนะครับโอเค ของเหล่านี้ก็คือต้องขอขอบคุณนะครับเสือเหวงหัวหน้าแก๊งนะครับผมที่ให้ยืมมารีวิวมาทดสอบนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะติดต่อขอซื้อนะครับผมก็สามารถที่จะเช็คที่ใต้ description ได้เลยนะครับก็มี Facebook ของทางเสือเหวงหรือว่าติดต่อทางผมโดยตรงก็ได้นะครับผมราคากันเองนะครับสามารถต่อรองได้นะครับผมใครที่แบบว่าสนใจใน damage ที่แบบว่าแรงโคตรขนาดนี้นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวของทั้งสามเซตมาให้เพื่อนๆดูประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น damage ที่ค่อนข้างน่าพอใจเลยทีเดียวก็เดี๋ยวมีโอกาสมีจังหวะที่จะมารีวิวในครั้งหน้าคราวหน้าก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกนะครับผมเพื่อนๆอยากให้รีวิวอะไรก็ช่วยรบกวนคอมเมนต์ใต้ description ไว้ละกันนะครับผมจะได้คอนเทนต์อะไรที่แบบแตกต่างไปแหวกแนวมาให้เพื่อนๆคอยรับชมกันนะครับผมยังไงวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชอบแล้วก็ถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำคอนเทนต์แบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ท้ายต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ